ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงเรื่องเด็กใหม่เจนใหม่อะค่ะคิดว่าปัญหาที่หลายๆองค์กรจะต้องพบเจอเลยก็คือย้ายงานบ่อยโบก็เลยมีคำถามว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยมันถึงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วหรือว่าถึงจุดที่เราควรที่จะเปลี่ยนที่ทำงาน
เป็นคำถามที่ดี โอเค เรากลับมาดูก่อน เวลาเราพูดถึงเด็กใหม่โดยธรรมชาติ เด็กใหม่เป็นไงคะ
มันน่าจะแบบไฟแรงร้อนแรงชอบอะไรที่แบบตื่นเต้นหรือเปล่า
เด็กใหม่ โดยธรรมชาตินะ จงเปลี่ยนงานเมื่อคุณประสบความสำเร็จในงานเดิมที่ทำอยู่
อืม
เพราะส่วนใหญ่เวลาเด็กเปลี่ยนงานเนี่ย เด็กมักจะไม่ได้ดูว่าตัวเองประสบความสำเร็จเปล่า
ค่ะ
แต่จะดูว่าแบบอุ๊ยเบื่อหัวหน้า เบื่องาน
อื ม
แล้วไปเปลี่ยนงานอย่างเงี้ย พี่มองว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์หรอก เดี๋ยวเราก็จะได้เจอหัวหน้าคนใหม่ที่น่าเบื่อกว่าก็ได้ หรืองานอาจจะแย่กว่าก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นในหลักของจิตวิทยาการเปลี่ยนงาน
ค่ะ
จงทำงานเดิมเนี่ยให้ชนะ
อืม
ประสบความสำเร็จอย่างดีที่สุด แล้วคุณค่อยเปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเวลาคุณทำประสบความสำเร็จในงานเดิมเนี่ย มันเหลือช้อยแล้วว่าคุณต้องถูกโปรโมท
อ่า
ถ้าคุณไม่ถูกโปรโมทไม่ต้องเสียเวลาค่ะ เปลี่ยนเลย
ก็คือ
เปลี่ยน อันนี้เป็น benchmark ง่ายๆเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราต้องการพัฒนาศักยภาพเราเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นคนที่เหมือนกับพวก job jumper
ค่ะอ่า
jump ไปเรื่อยเพื่อเรียกเงินเดือน ซึ่งเราจะเจอบ่อย
อืม
มันก็ทำให้เขาได้เงินเดือนเยอะ แต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเราจะกลายเป็นคนที่ไม่อดทน พอเจออุปสรรคอะไรนิดนึงเราก็จะเปลี่ยน
อืม
มันจะไปตายตอนที่เราอยู่ใน mid level
อืม
มันจะเกิดความรู้สึกก็คือเราไม่เป็นคนอดทนอะแล้วเราก็เก็บมาเละเทะไปทั่ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอผ่านไปสัก 3-4 ปีเนี่ย เราจะเริ่มแบบ ไม่มีอะไรที่ solid หรือว่ามีความรู้ที่แน่นพอที่จะต่อเติมประสบการณ์ในความเป็นตัวตนของเราได้
อื ม
มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะสมัครงานใหม่เราก็จะอยู่ใน average class
อืม
แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนงานนั่นหมายความว่าเราทำงานที่เนี่ย แล้วเราประสบความสำเร็จแล้ว เปลี่ยนได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับการโปรโมทที่แนะนำนะคะกับอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเราทำงานนั้นน่ะ
อืม
มันทำลายสุขภาพเรา
อืม อันนี้เห็นด้วย
แต่ต้องเป็นสุขภาพจากการทำงานนะไม่ใช่สุขภาพไปเที่ยวเล่น
<laughs> ไม่ใช่สุขภาพส่วนตัว
การทำงานนั้นมันทำลายสุขภาพเราทั้งที่เราพยายามดูแลแนะนำแล้วมันเกินทนอ่ะ
<laughs> อืม
มันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตพี่ว่าเราก็เปลี่ยนนะ
อืม อืมอันนี้เห็นด้วยค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ทั้งสองกรณีนี้พี่ว่ามันเป็นวิถีของผู้ทำงานที่คุณควรจะถูกฝึก
อืม อืม
เพราะถ้าคุณยังเด็กอยู่ คุณควรจะเป็นคนที่มองหาโอกาสหาหัวหน้าที่เก่ง หางานที่มันทำให้คุณฉลาด มีความ มีโอกาสที่ทำงานที่หลากหลายนี่เป็นสมบัติของเด็กใหม่
ค่ะ อืม
เหมือนกับอาลี
ชื่อแจ็คหม่าอ่า
เขาบอกว่าลองไปอ่านสิเขาบอกว่าในการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเด็กใหม่ทุกคนควรจะเลือกอยู่กับองค์กรที่ให้เขาทำงานที่เยอะที่สุด
อืม
เพราะเขาจะกลายเป็นว่าเขาจะมีความรู้ที่หลากหลายมากที่สุด
อืม
แต่ถ้าเราเข้าไปทำงานองค์กรไหนก็แล้วแต่ที่ทำงานให้เราแบบ รูทีนอะ เด็กใหม่ๆเนี่ยจะถูกล้างสมองอะ
อืม
บางครั้งมันก็ดูง่ายดีเรียบง่ายจนสุดท้ายเราคิดไม่เป็น
ใช่ เขาก็ไม่ได้ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีด้วยอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยเราต้องการที่จะฉลาดและเก่งกาจขึ้นเราควรจะเลือกอะไรที่ทำให้เราใช้สมองเลือกงานอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเอง เพราะว่าเมื่อเราทำเรื่องพวกนี้ไปเราจะเริ่มเก่งขึ้นและชินขึ้น
อืม ค่ะ อืม
สเกลของเราในการทำงานมันก็แน่นขึ้น
นั่นคืออ่า
และคุณจะสบายตอนปลายลำบากตอนต้น
จริง จริงค่ะ
นะคะ
ถ้าอย่างนั้นถามเพิ่มเผื่อได้ไหมคะเพราะว่าอันนี้จากที่เห็นเพื่อนด้วยรุ่นน้องรุ่นพี่ที่ระดับใกล้เคียงกันเนี่ยโบก็จะเจอเคสที่ว่าพอรู้สึกว่าเหนื่อยว่าเบื่อก็จะอยากเปลี่ยนที่ทำงานอยากจะให้พี่มิกฝากอะไรให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นที่รู้สึกเป็นแค่ความรู้สึกเบื่อจะทำยังไงให้เขาสามารถที่จะแบบมีไฟในตัวเองแล้วสู้กับงานที่มีได้บ้างคะ
เวลาเด็กเบื่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสังคม
อืม
เช่นสังคมนั้นอาจจะเล็กเกินไป สองหัวหน้าไม่ค่อยชมเพราะฉะนั้นถ้าพี่แนะนำก็คืออย่าเป็นคนขี้เบื่อ ถ้าเบื่อก็ไปหาอะไรอย่างอื่นทำอ่ะสร้างสรรค์งานตัวเองคิดดีว่าเอ้ยงานเราเนี่ยมันทำอะไรให้ดีขึ้น ทำงานที่คุณทำให้มันกลายเป็นความ challenge อะทำให้หัวหน้าแบบ
อืม
ตาโตด้วยความตะลึงอะถามเขาก็ได้ว่าพี่ครับผมอยากทำเนี่ยผมจะปรับพี่ครับมีอะไรให้ผมช่วย ต้องเป็นคนที่เหมือนกับมองหาความตื่นเต้นให้ตัวเอง
อืม
ผ่านการทำงาน ถ้าคุณรอ หัวหน้ารอสังคมมันเบื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหัวหน้าไม่มีเวลามาสอนเราเพื่อนร่วมงานไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ พี่ว่าทางที่ดีคือมองว่างานตัวเนี้ย เราสามารถสร้างสรรค์อะไรไปขอหัวหน้าได้ไหมขอคำแนะนำได้ไหมดูพี่คนไหนเก่งๆไปขอช่วยงานเขาซิแล้วก็เรียนรู้รอบตัว
อืม
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ถ้าเบื่อเพราะว่าเราแบบไม่ใช่เบื่อเพราะคนไม่ใช่เบื่อเพราะงานแค่ว่าเรารู้สึกว่า งานที่เราทำมันไม่ได้ตอบคุณค่าของเราอะถ้าเบื่อแบบนั้นอะโอเคหางานใหม่
อืม <laughs>
<laughs> นะคะ
ดีค่ะคิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วสำหรับเด็กเจนใหม่ที่เบื่องานหรือว่ากำลังมองหาจุดเปลี่ยนในตัวเองด้วยดีเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเด็กนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหาให้ได้ว่าเบื่อเพราะอะไร เบื่อเพราะตัวงานมันไม่นำพาให้คุณเติบโตเปลี่ยนค่ะแต่ถ้าไม่ใช่กรณีนั้นสร้างมันขึ้นมาค่ะ มาทุกวิกฤตมีโอกาสค่ะมองให้เป็นเราก็จะสามารถสร้างสรรค์เราแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของเราได้ไว้พบกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ